นี้เรามาดูในส่วนของความแตกต่างกันสิบสองข้อก่อนนะครับ อ่ามาดูในส่วนของ ถ้าว่าโดยสภาวะสมถกรรมฐานจะเป็นไปกับ สมาธิถ้าวิปัสสนาต้องเป็นไปกับอะไรครับ เป็นไปกับปัญญานะครับอ่าอย่างที่บอกว่าการเป็นไปกับปัญญาเนี่ยมาดูอารมณ์นิดนึงอารมณ์ของสมถกรรมฐานเป็นอะไรเอ่ย กรรมฐานสี่สิบมีกสิณสิบเป็นต้นนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นวิปัสสนาคือเตภูมิกะสังขารธรรมนะรูปนามนี่คือยังไม่แท้เพราะอะไรเอ่ย ญาณหนึ่งญาณสองยังเป็นยถาภูตญาณทัศนะแต่ว่าสงเคราะห์ในส่วนของวิปัสสนากรรมฐานนะแต่ว่ายังไม่นับในวิปัสสนาญาณสิบที่เป็น ไตรลักษณ์ แท้จริงก็เก้านะแล้วก็สัมมาสนญาณเป็นเป็น ยังเห็นความดับที่ไม่เป็นปัจจุบันยังมีโตสี่สิบในการอนุมานไตรลักษณ์ออกมานะครับ คือลักษณะของเราเห็นไหมครับว่าสภาวะเนี่ยการเป็นไปกับสมาธิกับการเป็นไปกับปัญญาเนี่ยมีความต่างกันตรงที่ว่าเวลาสมถกรรมฐานถามว่าเรามีความรู้อะไรไหม สมถกรรมฐานมีปัญญาไหม มีรู้อะไรครับ รู้อารมณ์รู้ปฏิปทาเพื่อที่ให้ได้อุปจาระเข้าอัปปนานี่คือปัญญารู้ เขาเรียกปีชาญาณในการเข้า เข้าคือคนที่ไม่มีปัญญาจะเข้าฌานไม่ได้ เข้าอุปจาระไม่ได้นะครับดังนั้นก็คืออาศัยปัญญาคืออยู่กับอารมณ์ แต่ถ้าและเป็นอารมณ์เดียวด้วยนะเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาเป็นไงเอ่ยต้องเป็นเป็นไปกับปัญญาปัญญารู้อะไรครับ รู้ตามความเป็นจริงที่พ้นจาก บัญญัติและ วิปลาส นึกออกไหมครับเหมือนกับคือถ้าเรา ใครเคยฟัง พระสูตรหนึ่งบอกอะไรครับมโน มโนนิวารณะ การห้ามใจ การห้ามใจเทวดามาถามพระพุทธองค์ ว่า เหมือนกับเขาจะบอกความรู้ความสามารถของเขาอะว่าเขารู้แล้วก็บอกพระพุทธองค์ว่าบุคคล ห้ามใจจากอารมณ์ใดๆทุกย่อมไม่มาถึงบุคคลนั้นเพราะอารมณ์นั้นๆจริงไหม อันนี้เป็นความเก่งกาจของเทวดานะมาบอกพระพุทธองค์ว่าบุคคลห้ามใจจากอารมณ์ใดๆทุกย่อมไม่มาถึงบุคคลนั้นเพราะอารมณ์นั้นๆดูเหมือนจริงไหม อ่ะดูเหมือนจริงนะอ่ะแล้วเขาก็เทวดาก็บอกไปอีกว่าถ้าบุคคลห้ามใจจากอารมณ์ทั้งปวงเลยนะ บุคคลนั้นน่ะย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเพราะอารมณ์ อารมณ์ทั้งปวงนั่นน่ะที่เราห้ามไปทั้งหมดจริงไหม ถ้าห้ามใจจากอารมณ์ทั้งหมดจะพ้นทุกข์ นี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าเราอย่าไปยุ่งอะไรกับอารมณ์เขามากเลยอย่าไปห้ามใจกับอารมณ์มากเพราะอะไรเอ่ยพระองค์บอกว่า อย่ากล่าวแบบนั้น พระองค์บอกว่าบุคคลไม่พึงห้ามใจจากอารมณ์ทั้งปวง ไม่ควรห้ามใจจากอารมณ์ทั้งปวง แล้วไม่ควรห้ามใจที่ถึงความสำรวมด้วย นึกออกไหมเอ่ย ก็คือหมายความว่าใจที่สำรวมในอารมณ์เนี่ยเช่นไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะนะ สามารถที่จะอยู่กับอารมณ์นั้นได้ เพราะอารมณ์นั้นจะถึง รูปนามถึงวิปัสสนาได้ อย่าไปห้ามอารมณ์ทั้งหมด ให้ทำความรู้กับอารมณ์ที่สมควรทำ ท่านก็เลยบอกว่า บุคคลไม่พึงห้ามใจจากอารมณ์ทั้งปวง ไม่ควรห้ามใจที่ถึงความสำรวมนะสำรวมคือสำรวมอินทรีย์นั่นแหละแล้วก็ บาปเกิดขึ้นจากอารมณ์ใด ให้ห้ามใจจากอารมณ์ นั้น ได้คำตอบหรือยัง บาปเกิดขึ้นจากอารมณ์ไหน จากอารมณ์ไหนบาป อารมณ์เรามีทั้งหมดห้านะหนึ่งนิพพาน ห้ามไหม ไม่ห้ามไตรลักษณ์ห้ามไหม รูปนามห้ามไหม สัทธบัญญัติอัตถบัญญัติ ห้ามก็ได้ไม่ห้ามก็ได้นิมิตอนุพยัญชนะ ต้องห้ามเลย ที่พระองค์บอกว่าไม่ถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะเพราะว่า เป็นอารมณ์ที่โดยส่วนมาก เป็นไงเอ่ยทำให้บาปเกิดขึ้นจากนิมิตและอนุพยัญชนะบาปเกิดขึ้นจากอารมณ์ใดๆ ให้ห้ามใจจากอารมณ์นั้นๆนะครับดังนั้นก็คือตรงนี้การที่เราจะพ้นทุกข์อย่าไปห้ามอารมณ์ทั้งหมด ควรจะทำปริญญากับสิ่งที่มีปรากฏที่ไม่ใช่นิมิตอนุพยัญชนะ แล้วกลับมาอยู่กับบัญญัติที่ใกล้กับสภาวะที่สุดหลังจากนั้นก็เข้าไปสู่สภาวะสภาวะจะแสดงวิเศษะ และจะทำให้ทุกอย่างเสมอกันโดยความเป็นสังขารจะแสดงสามัญญะ เมื่อไหร่ที่เข้าถึงสามัญญะก็จะ เบื่อหน่ายขันธ์แล้วหาทางออกจากขันธ์แล้วก็สลัดวางขันธ์เป็นกลางกับขันธ์แล้วก็เข้าสู่สันติบทวางขันธ์ห้านะครับอันนั้นก็คือถ้าเราเข้าใจตั้งแต่ต้นจนปลายเราจะปฏิบัติไม่ผิดครับแน่นอนนะครับอ่าอันนี้เรามาดูว่าเป็นไปเป็นไปกับปัญญาปัญญาแบบนี้นะคือหมายความว่าเราต้องเข้าใจอารมณ์ที่เราจะ รู้หรือเราที่ละนะครับไม่ใช่ละอารมณ์ทั้งหมดก็คือเห็นอะไรก็ไม่ยินดีไม่ยินร้าย แต่เรามายินดีกับตัวเราเองที่จะไม่เอาอารมณ์นั้น เพราะอารมณ์นั้นทำให้เราทุกข์ไหม แล้วจริงๆอารมณ์นั้นทำให้เราทุกข์ไหม ไม่ใช่ใครทำให้เราทุกข์ ความยึดในอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงจะทำให้เราทุกข์ เพราะว่าทั้งหมดคือโลกธรรมลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาเป็นทุกข์เป็น กุศลวิบากและอกุศลวิบากด้วยประโยคะใหม่ต่อโลกธรรมจึงทำให้ทุกขสัจเกิดขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้เรามาดูว่าสมถะสมถานกับวิปัสสนากรรมฐานแตกต่างกันโดยลักษณะลักษณะก็คือสมถกรรมฐานไม่มีความฟุ้งซ่าน เวลาที่เราอยู่กับอารมณ์เดียวเป็นไงครับจิตจะตั้งมั่น ถ้าเป็นวิปัสสนาคือไม่ใช่อย่างนั้น ให้ออกมารับอารมณ์ตามความเป็นจริงความตั้งมั่นจะลดลง เพราะว่าการเพ่งในอารมณ์เดียวมันจะมีกำลังที่เรียกว่าอารามณูปนิชฌานแต่การออกมาตามสติปัฏฐานตามทวารต่างๆกำลังสมาธิจะลดลงแต่จะเป็นการเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง เผลอไปได้ไหม ได้ก็แค่รู้ว่าเผลอแล้วก็ ก็แค่รู้แต่ถ้าเป็นสมถะเผลอได้ไหม เขาไม่เผลอ ก็คือหมายความว่าก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐานย้ำไปย้ำไปย้ำไป นะครับ กิจของสมถะกรรมฐานก็คือมีการกำจัดนิวรณ์นั่นคือวิคัมพนะปหานนะครับส่วนวิปัสสนาคือทำลายอวิชชาเป็นสมุเฉทปหาน นั้นการทำลายอวิชชาก็คือโสดาปัตติมรรคทำลายอวิชชาไหม ทำลายไหมครับทำลาย อวิชชาในไหน โลภะที่มีความเห็นผิดสี่ดวงและวิจิกิจฉา สัมปยุตตจิตที่มีโมหะอยู่นั้นโมหะถูกละไปห้าดวงนั้นการทำลายอวิชชาโดยสมุเฉทประหารละตั้งแต่โสดาปัตติมรรคแล้วนะครับให้เราให้เรารู้เอาไว้ถ้าไม่งั้นเราคิดว่าอวิชชาทำลายแค่ไหน ต้องอรหัตตมรรคถึงจะทำลายอวิชชาใช่ไหมครับแต่จริงแล้วไม่ใช่ทำลายตั้งแต่โสดาปัตติมรรคแล้วถ้าเราศึกษาจริงๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้กิจของสมถะก็คือกำจัดนิวรณ์เป็นวิคัมพนะประหารโดยอุกฤษต้องเป็นฌาน นะต้องเป็นต้องเป็นฌานถึงจะเข้าถึงวิคัมพนะประหาร ห้าสมถะผลอาการปรากฏของเขาคือมีความตั้งมั่นในอารมณ์ส่วนวิปัสสนาคือมีความไม่เห็นผิดในสภาพธรรม นึกออกไหมครับก็คือเราลดการปรุงแต่งตั้งแต่ไหนแล้ว ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิเราลดการปรุงแต่งตั้งแต่นิมิตอนุพยัญชนะ ขณะที่มีอินทรีย์สังวรถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิเราจะมีปัญญาว่า ว่าอะไรเอ่ย การเข้าไปส่งออกไปในอารมณ์ที่เป็นนิมิตอนุพยัญชนะจะเป็นเหตุแห่งทุกข์ นึกออกไหมครับดังนั้นคือนี่คือไม่เห็นผิดในสภาพธรรมก็คือไม่ไปถือในนิมิตอนุพยัญชนะ เราค่อยๆคลายลดการปรุงแต่งมาจนกระทั่งเห็นรูปนามตามความเป็นจริงพร้อมทั้งปัจจัยแล้วเห็น ความเหมือนกันของรูปนามในความเป็นสังขารให้ได้นะครับให้เป็นแบบนั้น หกนะครับเหตุใกล้ของสมถกรรมฐานคืออะไร ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินะครับปัญญา อะไรเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาครับ สมาธิสมาธิแบบไหนเขาบอกว่าคณิกะสมาธิ อะไรคือคณิกะสมาธิครับ เราเคยฟังมาเยอะแล้วใน อรรถกถาฎีกาว่าจริงๆแล้วถามว่าในสมาธิพระบาลีมีไหมคณิกะสมาธิ หายังไงก็ไม่เจอคำว่าคณิกะสมาธิอุปจาระ ไม่เจอเราจะเจอสมาธิกี่อย่างครับ สองอย่างคือ อารัมมณูปนิชฌานกับลักขณูปนิชฌานแค่นั้นเองครับที่เหลือคือท่านมาอนุเคราะห์พวกเราเพราะว่าถ้าเราฟังสองอย่างนี้เราจะไม่เห็นความละเอียดของการพัฒนาสมาธิ พอเราไม่เห็นความละเอียดพัฒนาสมาธิเราก็จะหมดกำลังใจก็จะเลิกทำไปท่านก็เลยบอกว่าถ้าเป็นสมถกรรมฐานหนึ่งก็คือเป็นบริกรรมมาสมาธิแล้วก็เข้าถึงอุปจารสมาธิเข้าถึงอัปปนา สมาธิ นะครับเพราะว่าสวิตกะสวิจาระมีแสดงไว้ในอภิธรรมในส่วนของธรรมสังคีนีเป็นบริกรรมสมาธิก่อนจะถึงอุปจารสมาธินะครับส่วนของสมาธิที่เป็นวิปัสสนา ท่านก็บอกว่าขยายมาเป็นว่าลักขณูปนิชฌานตรงนั้นแหละคือคณิกะ คำว่าคณิกะก็คือเป็นสมาธิที่เกิดต่อจากสติปัฏฐาน อาศัยองค์บริขารเจ็ดข้างต้นก็คือองค์มรรคข้างต้นทำให้สมาธินั้นเป็นสัมมา สมาธิคณิกะเพราะอะไรครับ สมาธิยังไม่ได้นำคำว่าคณิกะหมายความว่าอาศัยสติปัฏฐานที่เกิดขึ้นหรือสมาสติที่เกิดขึ้น สมาธิจะ เป็นขณะ จะไม่เหมือนการเพ่งฌานถ้าการเพ่งฌานก็คืออารมณ์เดียวไม่เคลื่อนไปไหน จึงทำให้สมาธิที่เคลื่อนไหวแบบนี้เรียกว่าคณิกะทีละหนึ่งทีละหนึ่งแล้วถามว่าคณิกะตรงนี้เนี่ย การจะเห็นรูปนามเนี่ยกำลังเขาต้องเทียบเท่าอุปจารสมาธิ คือหมายความว่าจะต้องมีกำลังเฉียดฌาน ดังนั้นหมายความว่าคณิกะตรงนี้ไม่ธรรมดานะครับ ต้องบอกว่ามีกำลังมาก นั้นจึงทำให้ญาณะที่จะตัดสินในเรื่องของนามรูปะวิเฉทญาณต้องอาศัยคณิกะสมาธิที่มีกำลังเทียบเท่าอุปจารสมาธิ นะถึงจะทำให้เราเห็นรูปนามตามความเป็นจริงได้ไม่ธรรมดานะครับอย่าไปเห็นว่าคณิกะคือ ธรรมดาไม่ธรรมดาครับ ยากยิ่งกว่า การเพ่งแบบอารัมมณูเพราะอะไรครับการเพ่งอารัมมณูก็คือเพ่งไป ถ้าเราสามารถมีความสุขอยู่กับเครื่องอยู่ได้มันจะมีกำลังแต่ถ้าคณิกะสมาธิตรงนี้ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานไปแล้วสมาธิยังไม่ขึ้นนะครับ ยังทำให้ ยังไม่สามารถตั้งมั่นและเป็นกลางในการเห็น สภาพธรรมตามความเป็นจริงได้นะนี่คือสมาธิจึงเป็นตัวตัดสินปัญญา คือยถาภูตญาณทัศนะนะครับ มาดูอานิสงส์สมถะอานิสงส์ก็คือฌานลาภีบุคคลเข้า ฌานสมาบัติคำว่าสมาบัติคืออะไรครับ ภาษาบาลีน่าจะแปลว่าสมบัติได้ไหมหรือว่าเข้าบ่อยๆสมาบัติ ผมชอบแปลว่าสมบัติไม่รู้ถูกไหมฮะสมาบัติ สมาบัติ พร้อมไหมฮะ ความถึงพร้อมคือการเข้าไป เข้าได้บ่อยๆไหมหมายความว่าสามารถเข้าได้เลยคำว่าสมาบัติที่ผมแปลว่าสมบัติคือหมายความว่า เวลาที่ เราจะถึงพร้อมอะไรเนี่ยเราต้องเข้าได้เหมือนกับจะจะเข้าฌานก็คือหยิบรีโมทนี่คือเข้าฌานแล้ว คือการถึงพร้อมก็คือไม่ใช่ต้องมานั่ง คือการที่มีสมาบัติไม่ใช่ว่าเราต้องมาเริ่มจากบริกรรมเข้าจากอุปจาระคือการทั้งหมดนี่ก็คือ ได้เลยถึงพร้อมอ่ะถึงพร้อมแบบนี้ก็ได้ผมก็เลยไปแปลอ้อมๆว่าคือถ้าคนนั้นมีสมบัติอยู่ก็คือเขาสามารถที่จะหยิบได้เลย นะครับ อ่าคราวนี้ส่วนของวิปัสสนาครับเป็น อริยบุคคลแล้วก็เข้าผล สมาบัติเหมือนกันนะครับในส่วนของวิปัสสนาเหมือนกันก็คือคำว่าสมาบัติหมายความว่าผลก็คือหมายความว่าก็ต้อง ก็ต้องเข้าได้นะไม่ช้ายกเว้นว่าจะต้องอย่าไปดูเรื่องบุคคลอีกทีหนึ่งเพราะว่าผลสมาบัติจะมี นัยยะของเอ่อความแตกต่างกันของครูบาอาจารย์นิดหนึ่งนะครับ
ว่ากันครับอาจารย์
ครับ
ที่ว่าจิตตั้งมั่นและเป็นกลางคือ
จิตตั้งมั่นและเป็นกลางคือหมายความว่า
แล้วก็
ตัวตัตระมัชฌตตาเป็นสภาวะธรรมที่สูงเรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นั่นหมายความว่าความเป็นกลางจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยโพชฌงค์ตัวไหนครับ โพชฌงค์มีเจ็ดคือหนึ่งสติสัมโพชฌงค์สองธรรมะ วิจยะสาม สามอะไรครับวิริยะปีติปัสสัทธิอะไรครับ ห้าและสมาธิและอุเบกขาดังนั้นหมายความว่าตั้งมั่นคือสมาธิเมื่อไหร่ที่มีความตั้งมั่นแล้วจะไหลเข้าสู่ความเป็นกลางของสภาวธรรม
แล้วก็เห็นสภาวธรรมเกิดดับ
เอ่อเห็นเกิดก่อนแล้วกันครับคือเห็นสภาวธรรมปรมัตถ์แทนบัญญัติด้วยลักษณะของสมาธิที่ตั้งมั่นด้วยอุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่เป็นกลาง
ตอนนี้
คือกลางจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าสมาธิไม่ตั้งมั่นก่อน
ตอนนี้คือจิตมันตั้งมั่นเป็นกลางแล้วคือ มันก็ไม่ยินดียินร้ายแล้วใช่ไหมครับ
เออไม่ครับ
ที่ที่มันที่มันตั้งมั่นขึ้นมา
ครับ
แล้วมันก็จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปตามความเป็นจริงใช่ไหม
ครับ เออใช่ครับก็คือ
ครับ
เกิดกระดับเนี่ยมันต้องห่างห่างระยะกันพอสมควรคือเราอาจจะเห็นสภาวธรรมก่อนหลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นสภาวธรรมแล้วเราจะเริ่มเห็นเหตุปัจจัย
มันตอนนี้ยังเห็นความคิดอยู่ไหมครับความคิดยังเห็นมันเกิดขึ้นมาเอง
เอ่อไม่ไม่มีความคิดแล้วครับในช่วงในการที่จิตที่ตั้งมั่นเราเห็นแต่สภาวธรรมที่ไหลมาไหลไป
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ก็คือหมายความว่าถ้าเรายังคิดว่าไอ้นี้เกิดไอ้นี้ดับ
ไม่ไม่ใช่ครับคือมันเกิดขึ้นมาผุดขึ้นมาเองนะครับเขาทำงานของเขาเองเขาปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไปของเขาเอง
ครับครับ อ่า ไม่ได้ครับนั่นเป็นการดับของอารมณ์ คือการดับเนี่ยให้รู้ไว้ว่าไม่ใช่การเปลี่ยนอารมณ์คืออารมณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วอารมณ์นี้ดับไปทันทีเนี่ยอันนี้ไม่ใช่การดับ นะครับเดี๋ยวไอ้เรื่องการเกิดดับเดี๋ยวเราคุยเรื่องวิปัสสนาเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจจะไม่คิดแบบนั้นแล้วว่าอารมณ์ใดเกิดขึ้นปุ๊บ เสร็จแล้วก็พรุบไปแบบนี้ไม่เอานะเดี๋ยวต่อไป
มัน มันคือมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเราเราเราเห็นมันนะครับมันทำงานของเขาเอง
ครับ ใช่ใช่ครับแต่ว่า
มันทำงานของเขาเองเรื่อยๆหายไปของเขาเอง
ตรงนั้นมันไม่ใช่ ไม่ใช่การดับโดยการเห็น
ครับ
อนิจจังทุกขังอนัตตามันเห็นการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ การเห็นการดับคือการเห็นเปลี่ยนแปลงของสังขารระดับลึก ไม่ใช่รูปนาม
ครับ
ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏด้วย สิ่งที่ปรากฏเป็นเพียงรูปนามเราต้องเห็นวิเศษศักดิ์โดยความสัมพันธ์กันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยลึกกันอีกทีหนึ่ง ทวารเรามาดูสมถะใช้กี่ทวารครับ สมถะ ตา กายใจเน้นไว้นะครับว่าตากายใจแล้วสามว่าตากายใจเนี่ยผมเน้นมากเพราะว่าตาเนี่ย เช่นอะไรเอ่ยตากสิณนะตากสิณโดยส่วนใหญ่นี่ก็คือกสิณตัวนี้เป็นตา กายเนี่ยมีแค่สองกรรมฐาน โดยตรงกรรมฐานเดียวคืออานาปานสติ ส่วนโดยอ้อมก็คือวายโยกสิณ วายโยกสิณก็คือมีทางตาทางอ้อมก็คือสัมผัสกายก่อนแล้วค่อยมาที่ตา อันนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าโดยตรงกายมีแค่กรรมฐานเดียวคืออานาปานสติจำตรงนี้ไว้ได้ดีนะครับว่าเป็นกายทวารอันนั้นนิมิตที่เกิดขึ้น ต้องอิงกับทวาร ต้องอิงกับทวาร นะครับดังนั้นก็คือต้องแยกกันระหว่างตานิมิตอย่างหนึ่ง กายนิมิตอย่างหนึ่งใจเป็นนิมิตโดยอ้อมโดยส่วนมากเพราะ ไม่มีการปรุงขึ้นมาเป็น เป็นภาพเป็นอะไร อย่างเช่นเมตตากรรมฐานจะไม่มีนิมิตเครื่องหมายใดๆทั้งนั้น เป็นแก่สัตว์ที่เป็นปิยมนาปะเป็นอารมณ์ นะครับส่วนอานาปานสติอุคนิมิตปฏิภาคนิมิตไม่ใช่ภาพ เพราะว่า สามอย่างนี้เนี่ย ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็นนิมิตโดยตรงนะครับ มีการเพ่งมีการกระทบ มีนิมิตมาปรากฏทางใจก็ขึ้นอยู่กับทวารว่านิมิตนั้นจะเป็นภาพหรือนิมิตนั้นจะเป็นการกระทบของลมหายใจ นะกับลักษณะของการรับรู้ทางกายทวารหรือทางมโนทวารในเรื่องอานาปานสตินะครับ ส่วนวิปัสสนาคือทั้งหกทวารนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความแตกต่างกันจริตสมถกรรมฐานมีกี่จริตครับเราจะเรียนการหกหนึ่งคือ ราคะโทสะโมหะวิตกศรัทธาพุทธิทุกคนเก่งแล้วเหมือนเรียนมาแล้วนะ เหมือนเรียนมาแล้วแล้วก็เก้าวิปัสสนากรรมฐานมีกี่จริตครับสองจริตคือตัณหากับทิฏฐิตัณหาเป็นยังไง ถ้าเราพูดถึงวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราจะต้องนึกถึงอะไรครับสติปัฏฐานพอสติปัฏฐานปุ๊บตัณหาจริตต้องเหมาะกับอะไรครับกายเวทนาจิตหรือธรรม ถ้าเป็นตัณหาเนี่ยต้องบอกเลยนะตัณหาก็คือต้องใช้ ต้องใช้สมถะก็คือกายกับเวทนา ก็คือตัณหาที่มี ตัณหาจริตที่มีกำลังหมายถึงว่า เขาเรียกอะไรสมถยานิกที่ มีกำลังอ่อนเนี่ยจะเห็นกาย นะ สมถยานิกที่มีกำลังกล้าหน่อยจะเห็นเวทนา เพราะว่าเห็นเวทนาจะยากกว่ากายนั้นตัณหาจะเป็นไปกับกายและเวทนาส่วนทิฏฐิจะเป็นไปกับจิตและ ธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นจริตสองอันพูดคร่าวๆไว้ก่อน ส่วนสัญญาสมถะสัญญาเป็นยังไงครับ นิจจสุขะอัตตะและสุภะนะครับส่วนวิปัสสนาเป็นอนิจจทุกขะอนัตตะและสุภะเจตนาตรงนี้สำคัญสมถะเจตนาเป็นอะไรครับ ปุญญาภิสังขารและปุญญาภิอเนญชาภิสังขารคือปรุงแต่งเพื่อให้ อ่าก็คือปุญญาและปุญอเนญชาเกิดขึ้นก็คือส่วนฝ่ายกุศลนะครับวิปัสสนาคือเป็นเจตนา วิวัตตะนะครับให้จำไว้นะที่สิบสองก็คือเรื่องของฌานเป็นอารัมมณูปนิชฌานที่เราบอกและลักขณูปนิชฌาน